มาไปดูกันเรื่องของกลตสหรัฐอัปเดตเรื่องคดีนิดนึงนะ เมื่อวานนี้ก็ที่เราคุยกันนะ มีการ ขึ้นศาลระหว่างคุณ Binance นะครับกับกลตสหรัฐนะ คดีเป็นยังไงบ้างพี่บิ๊กนะ มีคนถามมานะ วันนี้ก็รวบรวมข้อมูลมาเท่าที่รวบรวมได้ก่อนนะ ก็เกิดขึ้นในช่วง ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ในช่วงที่เรานอนๆกันไปนี่แหละ ตั้งแต่เที่ยงคืนไล่มาเรื่อยๆเลยเนี่ยมันก็มีอัปเดตมาอยู่ตลอดนะครับ ผมก็นั่งอ่านจนถึงเช้าเนี่ย แล้วก็สรุปเอาให้เพื่อนๆฟังตามทันก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่เมื่อวานเนี่ยมีหลายประเด็น มีการเปิดเผยหลักฐานสำคัญของ เอส อี ซี เอาดูเอาดูประโยคบางประโยคก่อนนะครับ ว่าเขากล่าวหากันว่าอะไรก่อน แล้วคุยกันอะไรในศาล แต่ศาลยังไม่ตัดสินนะ ตอนนี้คือศาลเขาเรียกว่า hearing อยู่ เขาก็ฟังกันอยู่นะครับ เอส อี ซี claim นะครับ Ceffu Wallet provider is Binance related in motion against spam นะครับ ก็ เอส อี ซี เนี่ยมีการ เขาเรียกว่าอะไรดี มีการกล่าวหาแล้วกัน บอกว่าไอ้ไอ้ไอ้บริการ custodial wallet เนี่ย คือเวลา exchange เนี่ย คุณไม่สามารถเก็บเงินลูกค้าได้ถูกป่ะ เวลา exchange คุณก็ไม่มีหน้าที่แค่ exchange คุณก็ต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้เงินที่ลูกค้าเอามาฝากเนี่ย เอาไปเก็บไว้กับไอ้ custodial services นะฮะ ไอ้ custodial service เนี่ยก็ต้องห้ามเป็นบริษัทของคุณ นะฮะ ปรากฏว่า เอส อี ซี เนี่ยกล่าวหา Binance ยู เอส นะ บอกว่า ไอ้ไอ้ Ceffu Wallet อะไรเนี่ย ไอ้บริการไอ้ custodial wallet อะไรเนี่ย มันก็คือของ Binance Global นั่นเอง มันก็คือเจ้าของเดียวกัน มันคือ Citzy เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เรียกผิดกฎนะ แล้วก็ manipulate มีการเอาเอางบเอาเงินของลูกค้าไปใช้นะ ไปหมุนโน่นนี่นั่น เงินของคนอเมริกันเนี่ย เอาไปหมุนนะ อันนี้คือสิ่งที่ เอส อี ซี กล่าวหาฝั่งของ Binance เต็มๆเลยนะฮะ อันนี้ก็ดูถ้าเราดูจากในเอกสารนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ต้องไปดูหรอก มันค่อนข้างที่จะ วุ่นวายนิดนึงนะฮะ เอ่อสิ่งที่น่าสนใจ ไม่รู้ เอส อี ซี ไปเอาหลักฐานมาจากไหนนะ เอส อี ซี แต่ เอส อี ซี เขาค่อนข้างบอกว่ามันค้นพบหลักฐานอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เอส อี ซี ก็ ask the court to order inspections in Binance ยู เอส นะครับมีการ เออบอกให้ขออำนาจศาลนะ ให้ศาลอนุญาตให้เขาเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจ Binance ยู เอส แบบเต็มที่เลยจริงๆจังๆนะแบบลึกๆเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มีอำนาจในการเข้าไปตรวจ มีแค่อำนาจในการแค่ขอความร่วมมือขอเอกสารนะครับ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันนะว่าเอกสารที่ เอ่อ เอส อี ซี ได้รับจาก Binance มาเนี่ยประทานโทษนะ ไม่มีลายเซ็น ไม่มีวันที่มีแต่ พี ดี เอฟ ไฟล์อะไรที่ประมาณ เอส อี ซี บอกว่าโคตรจะ useless เลยนะ ไม่มีค่าไร้ค่ามากๆนะ อันนี้คือสิ่งที่ Binance ค่อนข้างที่จะโมโห แล้วก็กล่าวหาทางเอ่อเอ่อ โมโห Binance นะครับ กล่าวหาทาง Binance ว่าเนี่ย เตะถ่วงนะครับ แกล้งแกล้งกันชัดๆนะฮะ สิ่งหนึ่งที่ เอส อี ซี เนี่ยอยากจะได้ก็คือ คำให้การนะ คล้ายๆกับคำให้การนี้เพิ่มเติมในข่าวนะ คำให้การของ ซี อี โอ นะ ซี อี โอ คนเก่านะที่ที่เคยพูดอะไรโน่นนี่นั้นเอาไว้นะฮะ แต่คล้ายๆกับว่า Binance เล่นเกมว่า คุณจะเอาไปทำไมก็ ซี อี โอ ลาออกไปแล้ว นึกออกว่า ซี อี โอ ไม่อยู่แล้ว ซี อี โอ คนนั้นไม่อยู่แล้วนะครับ ก็คล้ายๆ ซี อี โอ คนใหม่บอกก็เข้ามาแล้วก็ประมาณว่าไม่รู้อยู่ไหนไอ้ staff ชุดเก่าก็ไม่อยู่หมดแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนให้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมผมเข้าใจนะ ผมพยายามปะติดปะต่อกับเรื่องเมื่อวานมันก็เลย มันก็เลยทำให้ SEC เนี่ยไม่สามารถที่จะหาหลักฐานได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ SEC โวยวายในศาลเหมือนกันนะว่าเอ่อ Binance เตะถ่วงนะครับ คุ้นๆไหม คุ้นๆไหมเหมือนตอน เอ็กซ์ อาร์ พี พยายามจะขอ เอ่อหลักฐานการพูดของคุณ ฮินแมนนะ ที่พูดว่า Ethereum เนี่ยไม่ใช่ Security แล้ว SEC ก็ไม่ให้นะครับ ครั้งนี้มันเหมือนเรื่องจะกลับตาลปัตรกันเป็น Binance ไม่ให้นะฮะไม่ใช่ไม่ให้นะ ไม่รู้จะให้ยังไง <laughs> อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าไม่เพราะว่าคนใหม่เข้ามานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจงใจหรือไม่จงใจนะ หลายคนก็บอกนี่คือการวางแผนของ Binance นะ แสบจริงๆ อะไรประมาณนี้เอ่อไปดูฝั่ง Binance บ้างนะครับ Binance พูดอะไรกับศาลบ้างนะ ก็ SEC เมื่อกี้ SEC พูดอะไรกับศาลไปเรียบร้อยนะ บอกว่า Binance เนี่ยทำผิดกฎ มีการใช้บริการ Custody Wallet Ceffu เนี่ยเป็นของ Binance Global ซึ่ง Binance Global มันก็เครือเดียวกันกับ Binance ยู เอส นั่นแหละนะ แล้วอย่างนี้มันคือ กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวานะฮะ กระเป๋าซ้ายย้ายไปกระเป๋าขวา จริงๆไอ้ตรงนั้นต้องห้ามเป็นกระเป๋าขวานะ มันต้องเป็นอีกคนนึงคอยดูแล อันนี้มันคือเครือข่ายกันหมดเลย แล้วมันคือการเอาเงินของคนอเมริกันเอาไปไหลออกไปข้างนอกนะไอ้ Binance Global อะไรแบบนี้นะ นี่คือสิ่งที่กลตสหรัฐกล่าวหานะครับ ในขณะที่ดู Binance บ้างนะครับ เอ่อ Binance บอกว่า SEC นั่นแหละนะฮะ ที่ ทำตัว ไม่เข้าท่านะฮะ ขอเอกสารอะไรที่มันไม่ make sense แล้วก็ทำนอกเหนืออาณาเขต เอ่อ การปกครองของตัวเอง คือนอกเหนือหน้าที่นะฮะ นอกเหนือหน้าที่นะฮะ เอ่อ SEC say Binance อืม เนี่ย แล้วก็มีการพูดถึงว่า it's very difficult to ensure the company fully collateralized นะ อันนี้คือฝั่งที่กลตสหรัฐพูดนะ บอกว่ามันยากมากเลยที่จะ ระบุได้ชัดเจนว่า Binance เนี่ยมีตังอยู่ข้างหลังจริงหรือเปล่า คือ SEC เนี่ยต้องการจะตรวจสอบว่า Binance ยู เอส มีตังข้างหลังครบตามนั้นจริงหรือเปล่านะฮะ เอ่อ เพราะว่ามองว่าไอ้ Ceffu Ceffu เนี่ยมันคือ Binance Global ไงนะฮะ ในขณะที่ Binance เองก็ไม่ได้ตอบตรงจุดนั้นนะ บอกว่า SEC นั่นแหละที่มาขอเอกสารแล้วก็ ทำอะไรที่ไม่ค่อย make sense นะฮะ เนี่ยเขาใช้คำว่า อันไหนเนี่ย under burning อ่ะ burdensome นะเนี่ยเนี่ย burdensome นะก็คือคุณ คุณงี่เง่าอะนะ คุณทำอะไรทุกอย่างให้มันยุ่งยากแล้วก็ ไม่ make sense เลยนะ แล้วก็ยังทำนอกเหนืออาณาเขตนะ นอกเหนือหน้าที่ของตัวเองด้วย ทีนี้ อยากพาไปดูตรงนี้มากกว่าเนี่ย seek of document without relevant scope นะครับเนี่ยมีการบอกว่ามาขอเอกสารอะไรที่บางทีก็ ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องเลยแต่ SEC ก็ขอนะฮะนี่คือ Binance ก็เหมือนตอนนี้คือฟ้องกันเต็มที่เลย SEC ขออะไรก็ไม่รู้ที่ Binance มองว่าอันนี้มันเป็นเอกสารส่วนตัวของบริษัทนะเอกสารที่มันเป็น confidential นะฮะแต่ว่า Binance SEC ก็ขอหมดเลยนะฮะ proportional to the need of consent order เนี่ยประมาณนี้แล้วก็มองว่าทั้งหมดที่ SEC ทำเนี่ยคือการกลั่นแกล้ง แล้วก็ให้ SEC ให้ให้ Binance เสียชื่ออะไรประมาณนี้อืมเอ่อไปดูนี่นิดนึงนะ นี่คือ Ceffu นะ บริการที่บอกนะ บริการตัว Custodial Wallet นะที่ SEC กล่าวหาว่ามันเป็นของ Binance นั่นเอง Binance Global นะฮะ สิ่งที่เราได้จาก การฟ้องกันครั้งนี้ ซึ่งศาลยังไม่ได้พูดอะไรนะ แต่ว่าอันนี้คือรับฟังก่อนนะฮะเราเราเห็นหลักฐานชุดที่ หนึ่ง ที่ สอง ฝ่ายเปิดเผยอัดกันแล้วกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์โลกนะ คือไอ้เรื่อง Ceffu เนี่ยแหละ นี่คือครั้งแรกที่ SEC ยอมเปิดเผยหลักฐานนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็น SEC เนี่ยฟ้อง Binance เนี่ยสิบสาม กระทง โดยที่ไม่มีการพูดถึงหลักถงหลักฐานอะไรเลยนะเขาเก็บเก็บหลักฐานเป็นไฮไลท์เอาไว้ในใช้ไว้ไว้ใช้ในชั้นศาลนะครับ นี่คืออาวุธชิ้นที่หนึ่งที่ SEC หยิบมาใช้ในศาลแล้วนะฮะเรียกว่าไอ Ceffu เนี่ย มีการวิเคราะห์นะครับจากคุณอดัมโคเรนโคแรนเนี่ยมีการพูดนะบอกว่า หรือว่า SEC เนี่ย ไปเจอความเกี่ยวโยงอะไรบางอย่างของ Ceffu ถึง Binance Global นะถึงได้จะขอบี้ตรงนี้เป็นพิเศษนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ now express calling the Ceffu indeed Binance related entity นะฮะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับ Binance นะครับแล้ว Binance ยู เอส has been misleading the court แล้วก็มองว่า Binance เนี่ย เอ่อ mislead นะฮะ mislead ก็คือแบบ ทำให้ทุกคนหลงทางนะ หลอกอยู่อะหลอกศาลอะไรประมาณนี้นะฮะ อืม ป่ะดูต่อข้างล่างนะครับ อีกประเด็นต่อมานะ ถ้าเราเห็นตรงสีแดง ๆ ที่วงๆในตัวคำ hearing ที่ประกาศออกมาเนี่ย Binance own lawful purpose นะฮะ อันนี้น่าสนใจนะ Binance own unlawful purpose เนี่ย ความหมายก็คือว่าชัดเจนนะว่า SEC เปิดเผยหลักฐานชิ้นที่ สอง ออกมานะ บอกว่า ไอ้ Ceffu เนี่ย เจ้าของตัวจริงก็คือ Binance นี่นะฮะ ปกติเนี่ยคำนี้ไม่เคยหลุดออกมาจากปาก SEC เลยนะ เรื่องของการกล่าวหาว่าอะไรเป็นของอะไรนะฮะ อันนี้เป็น ชิ้นใหม่แล้วกัน หลักฐานชิ้นใหม่ เป็นเป็น ข้อกล่าวหาชิ้นใหม่ที่ SEC หยิบมาใช้ในศาลนะ บอกว่าสุดท้ายแล้วไอ้ไอ้ไอ้ระบบร้าน custodial หลังบ้านเนี่ยมันก็คือของ Binance ยู เอส ข้างนอกนั่นเองนะฮะอืมน่าสนใจ อันนี้คืออีกจุดหนึ่ง จุดที่ สาม ที่น่าสนใจอีกนะฮะก็คือ there's a claim นะฮะ we are we are not seen SEC lobby uh, here before เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้จาก SEC มาก่อนเลยนะ at least not outside anything uh, โอเค Red Act นะก็ไม่เคยมีไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะ ตอนนี้ SEC ค่อนข้างที่จะ aggressive พอสมควรนะสำหรับคดีนี้นะครับ It seems to lean on something called Murphy Declare นะฮะ รู้สึกว่ามันจะเกี่ยวกับคุณ Murphy Declare เนี่ย Murphy Deal เนี่ย Declare เนี่ยเห็นไหม Murphy declare ไว้ว่าอะไรครับ มาดูฮะ SEC argue that BAM itself doesn't understand what Ceffu is เนี่ยมีการมีการอ้างอิงอีกนะว่าไอ้ BAM เนี่ย BAM นี่ก็คือเป็น Binance ยู เอส เนี่ยไม่ได้เข้าใจนะว่า Ceffu คือใครอ๋อแล้ว Ceffu คือใครอะ Ceffu คือ Binance U Global อะไรแบบนี้ใช่ไหมในความคิดของ SEC นะฮะอืมไม่รู้เหมือนกันไหมไปดูหลักฐานข้อที่ สี่ กันนะ ผมอ่านมากๆผมก็มึนเหมือนกันนะนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน uh, we learn for the first time that SEC sought uh, deny just so short no longer อ๋อโอเคนะครับ ก็มีการร้องขอ นี่คล้ายๆกับทีมอินแมนที่ผมที่ผมพูดไปนะ ร้องขอไอ้คำให้สัมภาษณ์หรือคำพูดของ ซี อี โอ คนเดิม Brian ไอ้ชูเดอร์เนี่ยนะฮะ กับคุณจัสมินลีอะไรเนี่ย ซี เอฟ โอ ที่ลาออกไปหมดแล้วนะฮะ ร้องขอ โทษที ร้องขอคำให้สัมภาษณ์อาจจะมีบางอย่างข้อมูลบางอย่างที่สองคนนี้เคยไปตอบ แล้วตอบไม่ดีหรือเปล่า อันนี้ผมเดานะ ตอบไม่ดีหรือเปล่า ไปตอบแล้วมันทำให้มันเจอช่องโหว่ทำให้ Binance เนี่ยมีสิทธิ์โดนเล่นงานได้นะครับทำให้มันมีการปรับเปลี่ยนเอาสองคนนี้ออกนะฮะ ทีนี้ SEC เนี่ยต้องการไปขอไอ้คำให้การไอ้ตรงนั้นใหม่นะครับ แต่ว่า Binance ปฏิเสธนะ เพราะ Binance บอกว่าสองคนนี้เขาลาออกไปแล้ว มันไม่ใช่คนในบริษัทแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ให้นะฮะ ลาออกไปกว่า แปด เดือนแล้วด้วยนะครับ ก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จากคุณอดัมแหละ เขาก็มองว่าหรือว่า SEC จะไปเจออะไรบางอย่างในคำพูดของไบรอันกับจัสมินลีเนี่ยนะฮะ ก็เลยเตรียมตัวจะเอามาฟ้องนะฮะ ประมาณนั้น อืมประเด็นต่อมาประเด็นที่ห้านะครับ นี่โคตรละเอียดแล้วนะ <laughs> ผมก็ไปอ่านก็ได้ประมาณนี้แหละ บางประเด็นผมยังจับไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ They have agreed that uh, Schroeder testimony would would be too disruptive to business not uh, so uh, the job seems that disappear gone silent นะครับ ก็เหมือนกับว่าอยู่ดีๆเขาก็ออกไปแล้วก็หายตัวไปเลยนะครับ ไม่มีการมาให้สัมพงสัมภาษณ์ซึ่งมันแปลกมากนะฮะ ก็คงมีการคุยกันระหว่าง Binance หรือเปล่านะ ซี อี โอ Binance คนเก่าเนี่ยออกไปเสร็จปั๊บก็ไม่มีให้สัมภาษณ์ไม่ได้อะไรไม่หางานใหม่อะไรเงี้ย คือเงียบไปเลยจาก Space นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่มีการตั้งข้อสงสัยกัน แล้วก็ หกทับหก นะ เรามาดูกันบทสรุป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับ SEC suggest ตามนี้เลย หนึ่ง คือ there is an evidence of crime นี่คือบทสรุปของเอ่อ SEC เลยนะ ที่เขากล่าวหา Binance นะ หนึ่ง พบหลักฐานเรื่อง crime นะเรื่องอาชญากรรม ทางการเงินนี่เหมือนจะพบหลักฐานจริงๆนะอันนี้ในหนึ่งหมายถึง SEC นะ SEC คงไปเจอหลักฐานอะไรบางอย่างนะแต่มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอย่างที่สองเนี่ยเอ่อ there's indeed evidence that Ceffu ก็คงจะมีหลักฐานนะความเชื่อมโยงจริงๆ เกี่ยวกับไอ้ไอ้ Ceffu เนี่ยเป็นของ Binance Inter นะเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้เนี่ย Binance จะต้องแก้แก้คดีให้ได้นะครับ ประเด็นที่สามเนี่ย Ceffu is not simply a wallet provider เหมือน Ceffu เนี่ยจะไม่ใช่แค่เป็น wallet provider ธรรมดาธรรมดานะครับมีความสามารถอื่นด้วยนะครับในที่นี้ SEC คงอาจจะไปเจอการเอาเงินออกหลังบ้านอะไรแบบเหมือนไอ้ backdoor ของ เอ เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ BAM Executive themselves นะฮะ lack insights on uh, Binance ยู เอส asset นะครับ BAM เนี่ยแทบจะไม่มี ส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับไอ้ asset ข้างใน Binance ยู เอส เลยนะครับ มันเข้าไปดูอะไรไม่ได้เลย อันนี้คือบทสรุปประมาณ สี่ อย่างที่ SEC ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่า Binance ผิดนะและหลายกระทงด้วยนะอันนี้คือ สี่ ข้อ ก็แต่ละข้อนี่หนักๆทั้งนั้นเลยนะอ่ะเรามาเรามาสรุปกันนิดนึงก่อน คือถ้ามันจริงนะเอาก่อน ถ้ามันจริงตามนี้นะ Binance ก็คงจะนี่มันคือ เอฟ ที เอ็กซ์ สองนะฮะนี่มันคือ เอฟ ที เอ็กซ์ สอง เลย เพราะว่ามันคือมีความเชื่อมโยงกับ International แล้วมันพบหลักฐาน crime ถ้ามันจริงก่อนนะ ถ้า สี่ ข้อนี้จริงหมดนะ แล้วก็มีการถ้าไอเซฟไอไอ Ceffu อะไรเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ wallet provider ธรรมดาธรรมดาอย่างที่ SEC กล่าวหานะ มันมีความสามารถในการเอาตังออกไปทำอย่างอื่นได้ด้วยด้วย อันนี้มันก็จะจะน่ากลัวมากนะฮะ Binance ก็จะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ใหญ่กว่านะขั้นกว่า แล้วก็แบมไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงหรือเปล่า หรือว่าแกล้งไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องไป argue กัน ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนี้ก็ต้องสู้กันอีกยาวๆนะครับก็ยังพิสูจน์กันอีกสักพักหนึ่งเราก็ไม่อยากจะไปปักใจเชื่อหรอกว่าจะจริงหรือไม่จริงนะต้องไปดูทิศทางของศาลอีกทีว่าแล้วศาลมองยังไงนะกับการที่ตอนนี้ Binance หลักๆเลยนะหลักๆคือ Binance เนี่ยไม่ให้ไม่ให้อะไรนะไม่ค่อยให้ความร่วมมือเอกสารเอาเอาแบบภาษาชาวบ้านนะบางทีพูดภาษากฎหมายแล้วมันมึนๆนะคนเดิมก็ไม่อยู่แล้ว แล้วก็เอกสารที่ให้มามันไม่ useful นะมันไม่มีประโยชน์ ผมว่าเนี่ยศาลก็อาจจะต้องอันนี้เราเองหมดเลยนะศาลอาจจะต้องสืบไปก่อนไหมว่าแล้วที่ SEC มองว่ามันพบหลักฐาน crime อะไรเนี่ยมันมันคือหลักฐานอะไรเพราะ SEC เองก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะฮะไอ้ที่ความผิดปกติเนี่ยที่คุณไปเจอมาแล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเอ่อ Binance Global นะไอ้ไอ้ Ceffu อะไรนั่นนะนะฮะถ้ามันฟังขึ้นเนี่ย ผมว่าศาลก็อาจจะต้องบังคับให้ Binance เปิดเผยหลักฐานออกมาว่าเอ้ยคุณก็ต้องเปิดเผยตามที่เขาร้องขอมานะครับแล้วแล้วก็มาพิจารณาคดีกัน อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วไม่รู้หรอกว่าศาลคิดยังไง เราต้องรอดูศาลเนี่ยพูดอะไรออกมาก่อนนะฮะประมาณนี้ อืม มีอีกไหมว่า อ่ะ ไม่น่ามีนะ ประมาณนั้น เหลี่ยมมาเหลี่ยมมา <laughs> ส่งคำภาษา ผมอ่านแล้วผมก็งงงนะ แต่ว่าเอ่อฝั่ง Binance เนี่ยแทบไม่มีอะไร เพราะ Binance มันไม่ได้โดน มันไม่ได้กล่าวหา SEC ไง แต่ว่า SEC เนี่ยกล่าวหา Binance เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแจ้งกระทง หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ใส่ Binance รัวๆเลยนะครับ หลังจากนี้เนี่ยต้องดูการขึ้นศาลครั้งต่อไปว่า Binance แก้เกมยังไง ถ้า Binance แก้เกมได้ดี ก็ก็โอเคไปนะ ถ้าแก้ไม่ดีมันก็จะไม่โอเคนะนะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ อืม